กุ้งผัดกะปิ กุ้งวันนี้ก็เกือบใหญ่เลย แล้วเราก็จะตำเครื่อง โขลกเครื่องนะครับเสร็จแล้วก็ผัดกุ้ง พริก กระเทียม หอมแดง ตะไคร้ รากผักชี พริกไทยดำ กะปิก็จะใส่ไปครึ่งช้อน โขลกหยาบๆเอานะครับแค่นี้ พอ เครื่องที่โขลกไว้ หอมดีแล้วก็ กุ้งตามเลย ซอสหอยนางรมเพิ่มความเข้มข้น น้ำเปล่าใส่ไปนิดหน่อย น้ำตาลปี๊บ ใบมะกรูดฉีก ฉีกไป ใส่ใบมะกรูดแล้วก็ หอมมาก ใช้ได้แล้วก็พอ ใส่จานเลย กุ้งผัดกะปิ พร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ก็ปกติเมนูนี้ก็จะมีพวกเป็นสตอเป็นชะอมนะครับวันนี้ก็ ไม่มีเลยเปล่าๆกันเลย กุ้งผัดกะปิขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ ก็ ตัวก็ กำลังดีนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่ แต่ก็ต้อง ตัดตอนกันหน่อยนะครับเพราะว่า ถ้ากินหมดคำเลยก็เดี๋ยวจะหมดเร็ว ก็ต้องมีแตงกวาด้วยนะครับ เป็นไงครับเป็นไงครับโอ้ โห เนี่ยชื่อเจ้าทอง แมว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  ก็ <laughs> มีแมวแล้วก็มีหมานะครับ <laughs> ก็หาผักมาใส่เสริมไม่มีก็ เปล่าๆเลยก็ได้นะครับก็ใส่เผ็ดกัน ให้มันดูเยอะๆหน่อยนะครับจะได้หมดยากๆแต่ปั๊มมี่ก็ดูสบายๆนะครับ อ๋อเพิ่ม มีซีดเดี๋ยวเหมือนจะเผ็ด เผ็ด เป็นแบบนี้ก็ต้องแตงกวาตามครับแตงกวา นี่นะครับก็ เตรียมไว้แล้วนะครับว่าจะเป็นผักที่ เอาไว้ แก้เผ็ดได้ แก้เลี่ยนได้ ยักหน้า สงสัยจะเผ็ดนะครับเดี๋ยวไปตามหาน้ำให้ปั๊มมี่ก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ล่ำลากันแต่เพียงเท่านี้ ครับชอบใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ